เอา พี่ทำไมพูดอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ทำไมพูดอย่างเงี้ย โอ้ยสองครั้งละ เฮ้ย ทำไม
ไปข้องเหรอ
ใช่เขาทำไมเขาแบบมันไม่เหมือนที่เราบล็อกไว้เลยเขา สองครั้งแล้วสองครั้งแล้ว
ไม่ตอนซ้อมผมก็ทำอย่างนี้แหละ มา
ไม่พี่เดี๋ยวขยับออกมานิดนึงก็ได้พี่ไม่เป็นไร
คือตอนแรกอ่ะพี่มาตรงนี้
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
ตอนซ้อมครั้งที่สองอ่ะพี่ อะไรปะ
ป๋าเอาคนอื่นถือกล้องนี้ไปครับ
เอา พี่ทำไมพูดอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ทำไมพูดอย่างเงี้ย
เฮ้ยใจเย็น
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ใจเย็นพี่
เดี๋ยว
ตอนแรกไม่เป็นอย่างนี้เพราะสองครั้งแล้วคือ
มีเซอร์ไพรส์ปะเนี่ย
พี่ตากล้องตัวปลอมของเราเริ่มอารมณ์ขึ้นตามแผนของเราแล้วครับ
ใจเย็นใจ
พอแล้วแหละ
โปรดิวเซอร์ก็มาร่วมปั่นด้วยนะจ๊ะ
เอาคนอื่นดีกว่า
เดี๋ยวจบแล้วไม่นิดเดียวจะได้จบแล้ว
โอเคโอเค
เอาจบเลยก็ได้
ท่อนเมื่อกี้จะจบ
เข้าไทยยุแล้วนี่
ไม่งั้นจบไม่ลง
อ่ะแจ๊ค
แจ็คสู้
ตามคิวอะตามคิวธรรมดาตามคิว
เอาเมื่อกี้เดี๋ยวพี่เขากระโดดให้
แจ็คคิวธรรมดา
แจ็คแจ็คฝั่งนี้ แจ็คฝั่งนี้ แจ็คฝั่งนี้
ฝั่งไหน
อยู่ฝั่งนี้นะอันนี้เริ่มยังครับเริ่มยัง
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ
เราก็เหมือนเดิม
เราอยู่หลังเราซ้อนหลังกล้องเราซ้อนหลังกล้อง
เอจะเล่นปะล่ะ
ก็เหมือนเดิมผมชก ตีหนึ่งสอง สาม สามนะ นะ นะ
อะไรอ่ะ